ประวัติผีตาโบ ผีตาโบเป็นผีที่หลายๆคนคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี แต่ไม่รู้จักประวัติที่แท้จริงหรือรูปร่างของมัน แต่มันก็เคยเป็นผีที่มีชื่อเสียงในอดีต ทว่าในปัจจุบันมักถูกนำไปผสมรวมกับผีประเภทต่างๆ เนื่องจากมักมีลักษณะโดยรวมเหมือนกับผีทั่วๆไป ทว่าไร้ลูกตา ตรงส่วนที่ควรจะมีลูกตานั้นเป็นเพียงเบ้ากวงโบ พวกมันจะออกตามหาดวงตาที่หายไปของตนเอง และอาจจะควักลูกตาของคนที่บังเอิญโชคร้ายไปเจอเข้ากับมัน ถือเป็นผีที่น่ากลัวประเภทหนึ่งเลยก็ว่าได้ หลายคนอาจจะพบผีตาโบเข้าโดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อกลายเป็นผี ผีทุกตัวก็พร้อมที่จะแสดงความน่าสะพรึงกลัวที่สุดออกมา ส่วนผู้ที่พบเห็นผีก็คงไม่มีใครคิดที่จะรั้งรอเพื่อแยกแยะว่านี่เป็นผีอะไร ก่อนจะวิ่งหลบหนีเป็นแน่แท้ เชื่อกันว่าผีตาโบเกิดจากคนที่เสียชีวิตโดยที่ศพไม่สมบูรณ์ ไม่มีลูกในตา ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุหรือจากการถูกฆาตกรรม นับเป็นผีตายโหงประเภทหนึ่ง เนื่องจากร่างกายไม่สมบูรณ์ จิตใจจึงมีห่วงต้องการของของตนเองกลับคืน จนกลายเป็นพันธะผูกพัน ไม่สามารถไปสู่สุคติได้อย่างสงบ เหยื่อรายใดก็ตามที่เจอกับผีตาโบ ก็มักจะถูกควักในตาออกไป พวกผู้ใหญ่ก็มักจะนำตำนานของผีตาโบมาหลอกเด็กๆ ไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้านจนดึกดื่น ไม่เช่นนั้นอาจจะโชคร้ายเจอกับผีตาโบควักในตาออกไปได้ เรื่องราวของผีตาโบเป็นที่รู้จักกันจากหนังในชื่อเดียวกันที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นเรื่องราวของแท็กซี่ฆาตกรที่ควักในตาของผู้โดยสารไปให้เมียที่ตาบอด และเหยื่อรายหนึ่งที่ถูกควักในตากลายเป็นวิญญาณหลอกหลอนฆาตกรและต้องทวงคืนในตาของตนเอง ผีตาโบมีพละกำลังมหาศาลสามารถควักในตาของเหยื่อออกมาได้โดยง่ายดาย แต่ก็มีจุดอ่อนที่มองไม่เห็น ดังนั้นหากใครเจอผีตาโบให้พยายามหาที่ซ่อน สงบจิตสงบใจไม่ขยับเขยื้อนพักหนึ่ง และระหว่างนั้นก็ให้กั้นหายใจไว้ด้วย เพราะเมื่อผีตาโบไม่ได้ยินเสียงของความเคลื่อนไหว มันก็จะไล่ล่าเหยื่อไม่ได้นั่นเอง